ละครสั้นเรื่องแอบชอบรุ่นพี่มาแล้วจ้า สวัสดีจ้า ฉันชื่อชมพู่นะจ๊ะ และฉันเนี่ยก็มีคนที่แอบชอบอยู่คนนึงนั่นแหละ ตอนนี้ฉันกำลังส่องเฟซเขาอยู่อ่ะ ไปโรงเรียนดีกว่า จะได้ไปเจอหน้ารุ่นพี่ของพวกเรากันนะฮะ ฉันเอากระเป๋าไปดีกว่าทุกคน ไปโรงเรียนดีกว่า เอ๊ะว่าแต่รุ่นพี่เนี่ยมาโรงเรียนหรือยังนะ รุ่นพี่ของฉันชื่อเจกนะจ๊ะ เจกของฉันเนี่ยหน้าตาดีมากเลยล่ะ นี่พวกแกเนี่ยทำไมไม่เดินมาตรงนี้ล่ะ เอากระเป๋าง่ายกว่าตั้งเยอะ ฉันวางกระเป๋าก่อนดีกว่า ว่าแต่รุ่นพี่ของฉันเนี่ยมาหรือยังนะ เอ๊ะแต่วันนี้เนี่ย ฉันจะกำจัดนางหัวใจที่มันยุ่งกับรุ่นพี่ของฉัน ฉันจำได้ว่ามีนางฟ้าใสอยู่นะ เอ๊ะ นั่นไงมัน อีฟ้าใสเนี่ย หน้าตาดูหงุ่มหงิมจังเลยนะ มีอะไรหรอแกอะฮะ ไม่มีอะไรหรอกจ้า โอ๊ยไปไกล ฉันจะเดินกับเพื่อนของฉัน อะไรของพวกนี้เนี่ย เดี๋ยวเถอะ ฉันก็จะกำจัดให้หมดเลย ว่าแต่รุ่นพี่ของฉันเนี่ยมาเรียนหรือยังนะ เอ๊ะ นี่มันนางน้ำตาลนี่นา มีอะไรกับฉันจ๊ะฮะ ช่วยตามฉันมาหน่อยสิน้ำตาล นี่แกจะพาฉันไปไหน คือว่า ฉันมีเรื่องจะพูดนะจ๊ะ อะไรของแกเนี่ยฮะ ปล่อยฉันลง คือว่าฉัน ตามฉันมาสิ โอ๊ย ติดประตู แกไม่รอดแน่ ได้ข่าวว่าแกเนี่ย เป็นคนคุยของรุ่นพี่งั้นเหรอ ทักไปประจำเลยสินะ มานี่สิ มีอะไรกับฉันจ๊ะฮะ โอ๊ย นี่บ้านเธอเหรอ บ้านหรืออะไรเนี่ยฮะ หุบปาก โอ้ เป็นยังไงล่ะ แกมานี่เลย มานอนบนเตียงนุ่มๆของฉันนี่มา เอ๊ะไม่ดีกว่าคนอย่างแกเนี่ย นอนพื้นก็พอละ คนอย่างแกนอนพื้นก็พอละ โอเคเราก็จะไปโรงเรียนต่อดีกว่า ดูซิว่ารุ่นพี่ของฉันเนี่ยมาโรงเรียนหรือยัง โอ้ย ฉันวางนี่ดีกว่า เอ๊ะนั่นมันนางเชอรี่นี่นา สวัสดีตอนเช้านะจ๊ะ โอ้ยนางก็น่ารักกับฉันอยู่นะ แต่นางสวยนะ นั่นมันรุ่นพี่นี่นะ เอ๊ะ แกเป็นใคร กล้าคุยกับรุ่นพี่ของฉันได้ยังไงฮะ นี่แกชมรุ่นพี่ของฉันด้วยงั้นเหรอ ฉันไม่ยอมแกหรอก นี่เธอช่วยตามฉันมาหน่อยสิจ๊ะ มีอะไรกับฉันเหรอฮะ ฉันไม่มีเวลาว่างมาคุยกับเธอขนาดนั้นหรอกนะ เธอก็ช่วยตามฉันมาหน่อยสิจ๊ะ แกไม่รอดแน่ ชมรุ่นพี่ของฉันว่าน่ารักนั่นเหรอ โอ๊ย อะไรเนี่ยเสียเวลาฉันจริงๆเลย ฉันก็ไม่อยากไปกับคนสกปรกอย่างแกหรอกนะ โอ๊ยหุบปากตามมาเถอะ เฮ้ย เบื่อจริงๆเลย รุ่นพี่น่ะเป็นของฉัน ทำไมถึงมีชอบคนมาคุยอะไรอยู่เรื่อย โอ๊ย มีอะไรเนี่ย แล้วเธอพาบ้าน พาเอ้ยไม่ใช่ นี่เธอพาฉันมาบ้านทำไม คือว่าก็จะทำนี่ไงล่ะ อ้าว จับมันทั้งเป็นเลยจ้ะ มานี่ แกอยู่กับเพื่อนของแก แกอยู่กับเพื่อนของแกไปเลยนะ โอเค ทุกคนเราก็กำลังจะล่อนางฟ้าใสนะจ๊ะไปกำจัด เฮ้ย อยากคบกับรุ่นพี่ของฉันดีนะต้องเจอหน่อยละ มานี่ มีอะไรกับฉันเหรอฮะ เสียแรงจริงเลยอ่ะ คือว่า เธอน่ะชอบรุ่นพี่ของฉันเหรอ ฮะ รุ่นพี่อะไรของเธอ ฉันคบกับรุ่นพี่ตั้งนานแล้ว หรือว่าเธอชอบแฟนของฉัน ฉันไม่ได้ชอบ เอ้ย ฉันชอบ แกน่ะ ต้องเจอฉันหน่อยละ เจออะไรเหรอจ๊ะ ก็เจอนี่ไง เฮ้ย ทำอะไรน่ะ หลบเก่งดีนะแกมานี่ ฮะ ยังไงแกก็ไม่รอดเหมือนเดิม มานี่เลย มาอยู่กับเพื่อนของแกนี่ มาอยู่กับเพื่อนเพื่อนของแกเลย แกนี่ตัวดีที่สุดเลยนะ มานี่ ตอนนี้ฉันก็กำลังจะเอาโดนัทไปให้รุ่นพี่นะจ๊ะ รุ่นพี่นี่ค่ะหนูให้โดนัทรุ่นพี่นะจ๊ะ เอาใส่ใต้โต๊ะเลยรุ่นพี่เห็นไหม เห็นหรือเปล่า วันนี้รุ่นพี่น่ารักจังเลยนะ อ๋อ ขอบคุณนะ เอ๊ะว่าแต่ทำไมรุ่นพี่ไม่เห็นโดนัทของฉันเนี่ย คือว่า โอ๊ยกดไปเรื่อย วันนี้รุ่นพี่ดูดีจังเลยนะจ๊ะ งั้นเหรอขอบใจนะ คือว่าหนูชอบรุ่นพี่นะคะ งั้นเป็นได้แค่พี่น้อง อ้าว ทำไมมันเป็นงี้ไปได้คะรุ่นพี่ฮะ ฉันชอบเธอแบบพี่น้องจริงๆละ งั้นเหรอคะ งั้นก็บ๊ายบายก็แล้วกัน ไม่นะ อุ๊ย รุ่นพี่เจอ ขนมปังเร็วๆทุกคน แต่ก็ยังเป็นสถานะพี่น้องเหมือนเดิม เดี๋ยวนะรุ่นพี่มองอีนี่เหรอ เฮ้ย อ้าวเธอ มีอะไรกับฉันเหรอจ๊ะ ตามฉันมาสิ เฮ้ย ก็ว่าอยู่ว่าทำไมรุ่นพี่ไม่รับรักฉัน เป็นเพราะแกนี่เอง ตามฉันมาเลย โอ้ย ทำไมรักกับรุ่นพี่มันยากเย็นสักขนาดนี้เนี่ย อ้าวมานี่ไงขวานของเรา นี่เธอเรียกฉันมาทำไมอ๊ะ โอ้ยพวกหนามหัวใจนี่ มาที่บ้านฉันเลยนะ หนามหัวใจทั้งหลาย แก มาอยู่กับเพื่อนของแกซะไป ตอนนี้ฉันซื้อดอกไม้มาจีบรุ่นพี่ของฉันแล้วเว้ยรุ่นพี่ของฉันยังถือโดนัทอยู่เลยย่ะ โอ้ยฉันเขินจัง รุ่นพี่จ้าตามหนูมาเลยสิ มีอะไรกับฉันเหรอ โอ้ย ต้องกดไปเรื่อยๆอ้าว ฉันเหนื่อยใจ นี่ ให้ดอกไม้รุ่นพี่นะขอบใจนะ แต่ก็สถานะยังพี่น้องเหมือนเดิมอ่ะอ้าว ไม่เป็นไรหนูยังมีอีกดอกนะคะรุ่นพี่ คือว่า ฉันเหนื่อยใจมันต้องรอเวลาใช่ไหมเนี่ย รุ่นพี่คะสถานะทำไมถึงยังพี่น้องล่ะจ๊ะ
ก็เพราะว่ารุ่นพี่เป็นตุ๊ดยังไงล่ะ
เอ๊ะ
คือฉันก็ไม่ค่อยบอกเรื่องนี้กับใครหรอกนะ
มันไม่ใช่หรอกค่ะรุ่นพี่หนูให้ดอกไม้อีกดอกค่ะ โอ้ย ให้ตายสิมานี่เลย โอ้ยรุ่นพี่แปลกๆแล้วนะเนี่ย รุ่นพี่ ไม่ใช่กดผิด รุ่นพี่ช่วยตามหนูมาหน่อยสิจ๊ะ
มีอะไรกับฉันเหรอฮะ
โอ้ย นี่สรุปรุ่นพี่เป็นตุ๊ดใช่ไหมเป็นกระเทยใช่บอ
ฉันแค่ล้อเล่นนะเอ๊ะ
ทำไมนะพี่แปลกๆแล้วเนี่ย แต่ถึงยังไงเราก็จะไม่ยอมเป็นพี่น้องเด็ดขาดซื้อแตงโมไปฝากรุ่นพี่ก็ได้
มีอะไรงั้นเหรอ
หนูให้ค่ะแตงโม
ฉันไม่ชอบแตงโมนะฉันไปดีกว่า
ให้ตายสิ ว่าแต่รุ่นพี่ไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย เอ๊ะ นั่นมันรุ่นพี่นี่นาเอ๊ะแต่ว่าทำไมมันมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นหรือว่า รุ่นพี่ก็ชอบเราเหมือนกัน <gasps> จริงเหรอ
ใช่ความจริงฉันก็ชอบเธอมานานแล้วล่ะ
ว้าวที่สองคนคบกันแล้วเหรอใช่แล้วนะจ้า โอ้ยดีใจด้วยนะโอ้ยน่าอิจฉาเธอจังเลยอะงั้นเหรอจ๊ะโอ้ยทุกคนเราไม่นกแล้ว
ความจริงฉันชอบแตงโมนะแต่มันเข้าเรียนพอดีขอโทษทีนะ
ไม่เป็นไรหรอกจ้ารุ่นพี่โอ้โหทุกคนตอนนี้เราสมหวังเรียบร้อยแล้วล่ะโอ้ย